สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเรามีตัวอย่างนะคะวันนี้ก็จะมีค่อนข้างหลากหลายรุ่นนะคะจะเป็นตัวปากการวมรุ่นของ Parker นะคะมีให้ชมค่อนข้างเยอะเลยเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่ามีเป็นรุ่นอะไรบ้างอย่างตัวรุ่นนี้นะคะจะเป็นตัวรุ่นที่ค่อนข้างหายากนิดนึงนะคะเป็น Collection IM นะคะแต่ว่ามีลวดลายในตัวเป็น IM Premium นะคะก็รุ่นนี้จะค่อนข้างหายากเลยนะคะตัวด้ามเนี่ยจะเป็นลวดลายแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่ที่เป็นลายแบบนี้จะทำชื่อไม่ได้นะคะรุ่นนี้ทำชื่อออกมาได้ด้วยนะคะแล้วก็อันนี้เป็นชื่อ ทำไปถวายครูบาอาจารย์นะคะก็สวยมากๆเลยนะคะ เป็นด้ามสีดำออกด้านๆมีลายแล้วก็ตัดกับตัวอะไหล่สีทองด้วยนะคะตัวนี้น้ำหนักจะค่อนข้างเบากว่าตัวรุ่นที่เป็นตัวพวกIM ปกติรุ่นนี้นะคะก็เวลาจับก็จะ น้ำหนักเบาเขียนถนัดมือนะคะบางคนแล้วแต่ด้วยนะคะเพราะบางคนก็ชอบปากกาที่ ไม่หนักมากเวลาเขียนเนี่ยจะทำให้ไม่เมื่อยนะคะแต่บางคนชอบปากกาที่มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะอันนี้ก็แล้วแต่นะคะ2โมเดลนี้จะเป็นโมเดล IM เช่นเดียวกันตัวนี้เป็นตัวรุ่น Standard นะคะอันนี้เป็น IM Premium ลักษณะตัวด้ามจะเป็นแบบนี้ โอเค แล้วก็ตัวถัดมานะคะก็จะมีตัว ที่เป็นตัวรุ่น Sonnet 17 นะคะตัวนี้เป็น Matte Black Slim นะคะ ตัดด้วยอะไหล่สีทองก็สามารถทำชื่อออกมาได้แบบนี้อันนี้ก็จะเป็นตัว body ที่เป็นตัว ปากกาลูกลื่นนะคะ สำหรับโมเดลถัดไปตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็เป็น Herbal นะคะเป็นรุ่นที่ได้รับรางวัลของตัว Parker นะคะ Herbal Premium รุ่นนี้นะคะทำคอลเลกชันนี้นะคะออกมา3สีมีสีดำน้ำตาลแล้วก็สีชมพูนะคะตัวนี้เป็น body สีน้ำตาลเวลาจับก็จะเข้า curve แบบนี้เลย อันนี้ลูกค้าก็สามารถที่จะดีไซน์ได้ว่าจะใส่ชื่ออะไรลงไปเราไม่ได้ fix นะคะก็สามารถทำได้สำหรับข้อความก็ทำได้ยาวเท่าที่พื้นที่จะลงได้ตัวนี้ลูกค้าเลือกที่จะใช้ทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็เลือกฟอนต์ออกมาก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เลย สำหรับตัวนี้นะคะ Herbal Premium ถัดมาก็จะเป็น Collection Jotter XL นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ Jotter XL เนี่ยโมเดลของ monochrome รุ่นนี้นะคะทำออกมามี4สีนะคะก็จะมีสีทองสี pink gold แล้วก็สีดำอีกสีหนึ่งจะเป็นตัวสี silver นะคะวันนี้เราจะมีตัวอย่างให้ชมเป็น3สี คอลเลกชันนี้ก็คือจะแตกต่างกับรุ่น Jotter Standard ปกติที่จะมาเป็นตัวแหนบเงินแหนบทองนะคะตัวนี้จะมาเป็นแหนบสีเดียวกันกับตัวด้ามนะคะ body ดำแหนบดำ body pink gold แหนบ pink gold body ทองแหนบ pink gold เอ้ยแหนบทองนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยก็สวยงามนะคะ ก็ตัวนี้ก็จะมีตัวอย่างให้ชม ประมาณนี้ นะคะ ก็สามารถทำได้ทั้งชื่อไทยชื่ออังกฤษนะคะ ก็เป็น body รุ่นกดแบบนี้ สวยงามนะคะ โอเค ตัวถัดมาก็จะเป็นตัว Vector นะคะสำหรับตัว body รุ่นนี้ Vector Stainless ด้ามกดนะคะ แล้วก็มีเป็นตัวนี้นะคะ จะเป็นตัว Jotter Stainless ไซส์มาตรฐานนะคะ ก็จะมีไซส์ขนาดแตกต่างกับตัว Jotter XL นะคะ จะประมาณนี้ ขนาดต่างกันนะคะ ตัวนี้เป็นสแตนเลสเงินทั้งด้ามนะคะ สแตนเลส CT ก็สามารถที่จะใส่ชื่อได้เช่นเดียวกัน โอเค ก็สำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็มีตัวอย่างมาให้ชมตามนี้เลยสำหรับใครที่กำลังมองหาของขวัญนะคะ ก็สามารถสอบถามแอดมินได้ทุกช่องทางฝากกด subscribe ช่องนี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ